เราสองคนเพิ่งจะเริ่มต้นทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ผมยังไม่มั่นใจนักกับอนาคตข้างหน้า กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิม
มันคงไม่เกิดซ้ำรอยบ่อยครั้งนักหรอกค่ะ ถ้าใช้สติกับมันมากหน่อย
ว่าแต่คุณใหญ่เถอะครับ ยังสุขสบายดีเหรอครับ
ก็สบายกาย แต่ไม่สบายใจหรอกค่ะ อย่างที่คุณรู้นั่นแหละ
มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยคุณพิเคราะห์ก็เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งนะครับ
ชีวิตคนเรา บางครั้งมันก็เหมือนภาพลวงตาจริงๆนะคะ
นี่ผมว่าคุณพอดีกว่านะเดี๋ยวกลับไปคุณใหญ่โกรธอีก
โกรธก็โกรธไปสิ เมียน่ะง้อเมื่อไหร่ก็ได้ อืม <laughs> ไม่เอาไม่เอาเวลาเที่ยวอย่าพูดเรื่องเมีย งานกล่อย <laughs> ดื่มเหล้าดีกว่านะ
พูดอย่างนี้คุณใหญ่ได้ยินเข้าเสียใจแย่เลย
อืม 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 รู้สึกว่านายจะห่วงเมียฉันเหลือเกินนะ ความจริงอ่ะถ้าฉันรู้ว่าคุณใหญ่จะเป็นแบบนี้ ตอนนั้นน่ะฉันคงไม่แต่งกับเขาหรอก ปล่อยให้นายไปสักก็ดี นายจะได้รู้ซะบ้างว่าผู้หญิงอย่างคุณใหญ่น่ะเป็นยังไง <laughs> นี่ On the rock อีกสักแก้วสิจ้ายายหยี เมียน่ะนะมันก็เหมือนกับหนังสือการ์ตูนอ่านตอนแรกๆก็หัวเราะขำตายเลยแต่อ่านซ้ำไปซ้ำมามันก็หัวเราะไม่ออก <laughs> โคตรเบื่อเลย <laughs> ขอบใจนะจ้า
พี่แล้วก็
อืม เอ๊ะดูนั่นสิ เห็นไหม กำลังมองเราอยู่
เขาอาจจะคิดว่าเรารู้จักเขาก็ได้นี่ครับ
อืมไม่ไม่ไม่ สายตาแบบนี้มันไม่ใช่มองคนรู้จัก มันบอกว่า อยากลองฉันไหมต่างหากล่ะ <laughs> อืม
เฮ้ย จะดีเหรอครับ สองคนนั่นน่ะ อาจจะไม่ได้คิดเหมือนที่คุณคิดก็ได้
อืมเชื่อสิ มือฉันนี่ล่ะเน่ จะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงพวกนี้เป็นโรคขี้เหงา ถ้าเราช่วยเขาอะเท่ากับเป็นการสร้างกุศล <laughs>
ก็คุณบอกว่าจะทำตัวให้ดีขึ้น นี่เพิ่งผ่านไปแค่คืนเดียวเท่านั้นเอง
โน่ ผมแค่ไปกินเหล้ากับเพื่อนเท่านั้นเอง
แน่ใจเลยว่าพี่กินเหล้าอย่างเดียว
โอ้ ถึงมีผู้หญิงผมก็ไม่ได้ยุ่งกับเขาหรอกนะ มานอนกันดีกว่านะ
นี่คุณไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันเลยนะ
คุณต้องการอะไรแน่คุณใหญ่
ความรักไงล่ะ ฉันไม่ต้องการอะไรมากมายเลย นอกจากความรักที่คุณเคยให้ฉัน ไม่ใช่เศษความรักที่คุณเหลือหลังจากที่คุณเที่ยวแจกจ่ายให้ใครต่อใครมาแล้วอะ
ผมก็รักคุณนี่คุณใหญ่ เอาละเอาละผมสัญญา
คุณก็สัญญาอย่างนี้ทุกครั้ง
แต่คราวนี้ผมสัญญาจริงๆนะ ขอผมคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะ ต่อไปนี้ผมจะมีแต่คุณคนเดียว ผมจะเลิกยุ่งกับผู้หญิงพวกนั้นนะ ผมจะอยู่บ้านให้มากขึ้น จะดื่มเหล้าให้น้อยลง นะ นะ ผมจะไม่ทำอีก สัญญา นะ ผมควรทำหน้าที่สามีที่ดี
อย่าค่ะพี่เครา
คุณไม่อยากพิสูจน์แล้วว่าผมอยู่กับใครมาหรือเปล่า
คุณไปอาบน้ำก่อนสิคะ
ลองดูรสชาติอย่างนี้สักครั้งสิ บางทีคุณอาจจะชอบก็ได้นะ
พี่เครา พี่เครา
ไม่ต้องกลัวหรอกเมียผมเขาไม่ว่าอะไรหรอก จริงๆนะเขาสู้คุณไม่ได้หรอกเขาขี้บ่นจะตาย สู้คุณไม่ได้หรอกนะ
ดังบาปกรรมคอยกระทำซ้ำชีวิตเรา เหมือนคนเคลา เธอคอยแกล้ง และทำร้าย เศษหนึ่งหัวใจ มีให้ บ้างไหม สิ้นแล้วความหวัง สิ้นใจจากเธอ ดังมีหัวใจมากมายหลายดวง หลอกลวงบุคคล จนลงปรนเปรอ เจ็บปวดนัก ว่ารักเธอ เธอไม่รู้หรือ มันร้าย เพียงใด
ไม่น่าทำอะไรคนเดียวครับ ท่าทางคงจะว้าเหว นี่ไปกับผมต่อไหมครับ รับรองหายเหงา ชัวร์ เอางี้ดีกว่า เท่าไหร่ ต้องการเท่าไหร่ ชั่วคราวหรือไม่ก็ค้างคืนน่ะเท่าไหร่
คุณ ฉันไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครและแม่เลี้ยงคุณมาแบบไหน ถึงได้มองเห็นผู้หญิงเพศเดียวกับแม่คุณเป็นผู้หญิงพันอย่างนั้นไปหมด เวลาอยากขึ้นมาแล้วก็เอาไม่เลือกหน้า บัดซบ
โอเคเลยครับคุณผู้หญิง
แม่น่ะเข้าใจความรู้สึกของแม่ใหญ่ดี คนเราน่ะ การที่จะมีครอบครัวขึ้นมามันไม่ยากหรอก แต่ไอ้การที่จะประคองชีวิตครอบครัวให้ราบรื่นตลอดรอดฝั่งนี่สิมันยาก แม่คิดว่าความอดทนน่ะ มีค่ามากสำหรับแม่ใหญ่ในตอนนี้นะ
ความอดทนนั่นแหละค่ะ มันใช้มันมากเลยละค่ะแม่ จนกลัวว่า มันจะหมดไปในเวลาอันใกล้นี้แล้วล่ะค่ะ
คิดถึงเวลาที่สูญเสียไปสิแม่ใหญ่ คิดถึงความสุขที่เคยได้รับ และท้ายที่สุด